สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คือพี่ชอบฟังเสียงกรี๊ดของของน้องๆอ่ะ
ครับ
รุจจะทำอะไรเขาจะกรี๊ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เอาอย่าหยุดนะอย่าหยุด
อ่าน้องๆมากรี๊ดบริจาคเหรอคะบริจาคเสียงกรี๊ดเหรอคะเนี่ย
พอดี พอดีเมื่อเมื่อชาติที่แล้วเป็นนกหวีดครับเกิดเป็นนกหวีดนะครับ
อ๋อ
ชาตินี้ก็เลย
เยอะมากเยอะมาก
มีมีความสามารถติดตัวมาด้วย
นะคะค่ะนี่แล้วก็แต่ละคนเนี่ยเวลาเขาดูดูรุจร้องเพลงเนี่ยสายตาเขาเยิ้มมากเลยนะ
ครับ ครับ เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนครับ
นะคะดูลุ่มหลงดูลุ่มหลงนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วหนึ่งในนั้นคนที่ยืมก็มีพี่อ้อยด้วย
ครับผม
อ๋อไม่ค่ะพี่หมดสิทธิ์แล้วน้องค่ะ
ถูกตีตราจองไปแล้วนะฮะอ่ะเรามาทำบุญกันต่อสักนิดนึงดีกว่านะครับแต่ว่าให้รุจได้ร่วมกันทำบุญด้วยพร้อมๆกันกับทุกๆคนเดี๋ยวจะมีของของรุจมาประมูลแต่ก่อนจะไปถึงของของรุจเรามาที่ของของอีกหนึ่งเดอะสตาร์ก่อน
พี่หมดสิทธิ์แล้ว นะคะ ใช่ รุ่นพี่รุ่นพี่ น้องบี้เดอะสตาร์ค่ะ
โอ้โห ของแรงนะครับของแรงของร้อนด้วย
ของเขาแรงจริงค่ะ
ของเขาแรงจริงนะฮะ
ของร้อนด้วย
นะคะให้บี้ถือให้บี้ถือไม่ใช่ให้ให้รุจถือบี้ให้รุจถือบี้
อ่ะ ไอ้ให้รุจถือให้รุจถือ ครับผมแล้วก็มีรูปด้วยยืนยันนะฮะถือกับมือเลยคือรูปนี้พร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ
นะคะ
ครับ
ของบี้นั่นเอง
รุ่น ตั้งราคาหน่อยสิเท่าไหร่ดีอะประมาณเออ
เออโอ้ยของบี้นี่ต้องมีราคานะ
ต้องมีราคานะ
ครับไหนไหนมีใครเป็นแฟนคลับบี้บ้างครับผม
เออ
อ่ามีอยู่มีอยู่
น้องครับอยากได้เท่าไหร่น้องว่ามาเลยดีกว่า
ว่ามาเลย เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
อะไรคะยี่สิบบาทเย้ยวโดน เป็นแฟนคลับที่ทุ่มทุนมากมาก
อ่าคือผมว่านะตั้งเท่าไหร่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วแหละ
อ่าเท่าไหร่ดี
เราตั้งไว้ร้อยหนึ่งก่อนแล้วกัน
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับเดี๋ยวยังไงก็มีคนขึ้นอยู่แล้วครับผม
โอเคครับเอาหนึ่งร้อยบาทครับใครให้มากกว่านี้
แฟนคลับมาแล้ว
สองร้อยอู้เสียงดังเชียว
สุดยอดมาก
สองร้อย
หลักดีห้าร้อย
โอ้
ห้าร้อยบาทค่ะ
หกร้อยอ้าวหกร้อยอยู่ทางนี้ครับ
เด็ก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 หกร้อยบาทเด็กๆเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ ฮะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งบ้างฮะพันหนึ่งครับพันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทค่ะ
ครับ
หนึ่งพันบาทครั้งที่หนึ่ง
เอาละอันหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะเดี๋ยวนะมาโชว์ให้เห็นด้านข้างนิดนึงเผื่อยังไม่เห็นนะ
มีอีกไหมครับอ่ะ ลุยเลย
เออหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับพร้อมลายเซ็นครับ พันสองโอ้โหพอหันรูปมาให้เอาเลยเว้ยพันสองครับ
พันสองร้อยค่ะ
พันสองพันสอง
พันสองพันสอง ไหนคะ
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ
สองพันเหรอ สองพันค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สองพัน
ขึ้นเร็วดีมากชอบถูกใจ
สองพันสองพัน สองพันสองพันดีพี่ให้รุจอยู่นานๆช่วยประมูลนานๆเลย
ครับผม
ไปถึงหมื่นหมื่นสองเลยรุจจะยืนนานมาก
ไม่เดี๋ยวเขาขึ้นทีละสิบบาทซวยเลยนะเจ๊
ถูกต้องนะ
นะเอาสองพันเอ๊ะถ้าพันสอง
สองพันสองพัน
สองพันใช่ไหม
สองพันครั้งที่หนึ่งค่ะ
ครับ
สองพันครั้งที่สองน้องบี้สอง
นะครับเดี๋ยวครับครับพี่ครับ
สองพันสอง
สองพันสองไปแล้วครับ
สองพันสองครับ
สองพันสาม
สองพันสามครับ
เออสองพันสามไป แล้วเลยสองพันห้าค่ะ
สองพันห้า
สองพันห้าสองพันหกค่ะ น้องบี้น้องบี้สองพันหกน้องบี้จะไปอยู่กับคอนเสิร์ตโก๊ะตี๋ด้วย
ครับ อ่า
ถือไปให้บี้เห็นเลยนะคะเพราะบี้รู้ว่าอันนี้เนี่ยเขามาให้เราประมูลกัน
ครับได้แล้วนะ
สองหกนะคะสองหกออกครั้งที่หนึ่ง
ถือว่าได้ทำบุญร่วมกับบี้ด้วย
ใช่
ถูก
ใช่
แล้ว
ต้องค่ะ
ไหมอ่ะสองพันเท่าไหร่นะสองพันหก
สองพันหกครั้งที่หนึ่ง สองพัน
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 เจ็ด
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 สองพันแปด
สองพันแปด
สองพันแปดแล้วค่ะ
สองพันเก้าไม่มี
สองพันเก้าครับ
สองพันเก้า
สามพันครับทางนั้น
สามพันค่ะ
สามพันค่ะสามพันครั้งที่หนึ่ง
สามพันห้าเอาละเริ่มกระโดดแล้วครับตอนนี้เริ่ม
สามพันห้า
สามพันหกค่ะสามพันหกครั้งที่หนึ่ง
กระโดด
สามพันเจ็ดเหรอคะสามพันเจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ ครั้งที่หนึ่ง
สามพันเจ็ดแล้ว
สาม สามพันแปด
แปด
สามพันแปด
แปดแล้ว
แปดแล้วเจ้าแปดแล้ว
เก้าแล้ว
สามพันเก้า สี่พันค่ะ
สี่พัน สี่พันห้าเลย
สี่พันห้ากระโดดแล้ว
เอ
เออ
อ
กระโดดแล้ว
รุ้นจะยืนถึงเที่ยงคืนนะคะสี่พันห้าขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆสี่พันหกค่ะ
ครับผม
สี่พันหก
สี่พันเจ็ด
สี่พันเจ็ด
ตอนนี้เริ่มเริ่มหัวหมุนแล้วครับหันไปหันมายังเริ่มงง
สี่พันแปด
สี่พันแปดนะครับ
สี่พันเก้าเออชอบเว้ย
เออ
สี่พันเก้าข้างหน้าหมื่นหนึ่งไหม
ห้าพัน
เอาห้าพัน
ห้าหมื่น
ห้าพันสอง
ห้าพันสอง
ห้าพันสาม
ห้าพันสาม
ฉันว่าฉันหันหลังดีกว่าสะดวกกว่า
ผมว่าเรา
น้อง
ฉันเริ่มเมื่อยแล้ว
หันกัน คนละทางดีกว่าพี่
เดี๋ยวเธอจะน้ำในหูไม่เท่ากันห้าพันสามค่ะ
ห้าพันสามนะ
ครับ
ห้าพันสี่ ห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ห้าฮะ
โอ้ยมึน
ห้าพันเจ็ดห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดค่ะ
เออผมไม่หันแล้วนะผมอยู่ตรงกลางแล้วกันพี่อยู่ฝั่งขวาผมทางซ้ายแล้วกันนะ แบ่งแยกกันนะครับ
ห้า ห้าพันเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ ข้างบนเอาไหมครับ
ห้าพันเจ็ดห้าพันเจ็ด
หก
หกพัน
หก
พันโอ
ค่ะโอ้
พัน
้ข้างหน้ามาแรงอ่ะ
ยมีซ้ายขวากลางนะฮะอ่ะข้างบนมีไหม
หกพันครั้งที่หนึ่ง
หกพันสองค่ะ
หกพันสอง
หกพันสองร้อยค่ะ ไหวไหมคะหกพันสองครั้งที่หนึ่ง หกพันสองครั้งที่สอง
สองแล้วนะครับ
เฮ้ยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออหกพันสองครั้งตอนนี้ใครได้อยู่นะงงแล้วทางทางนี้ใช่ไหม
หกพันสองเอง หกพันสามค่ะ
หกพันสามค่ะ
นี่ถอดกระเป๋าแล้วเลย
หกพันสี่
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 ครับ
หกพันสี่ครั้งที่หนึ่ง
ว้าวพี่ชอบหนูแต่หนูอายุเท่าไหร่คะ อายุสิบสองแพ้เด็กอายุสิบสองเหรอ
สอง
โอ้หกพันห้าแล้วฮะ
หกพันห้าค่ะ
ครับ โอเคหกพันห้าห้าสิบ
โอ้โห
หกพันห้าห้าสิบ
หกพันเจ็ด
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 หกพันเจ็ดห้าสิบป่ะ
หกพันเจ็ดครั้งที่หนึ่งค่ะ
มีใครมีมีใครออกให้น้องเขาห้าสิบไหมล่ะฮะ
หกพันเจ็ด
น้องเขาก็ได้หกพันเจ็ดห้าสิบนึกออกป่ะเอ
อ่า
อ
หกพันเจ็ดครั้งที่สอง
โอ้โห โดนเขาหยามเป็นไงล่ะ
เจ็ดพันน่ะ เจ็ดพันน่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันครั้งที่หนึ่งค่ะ เจ็ดพันครั้งที่สอง
เจ็ดพันหนึ่งครับทางนี้ครับ
เจ็ดพันหนึ่งครับ
จริงเหรอเอาจริงเปล่า
โอเคเจ็ดพันหนึ่งครับ
เจ็ดพันหนึ่งค่ะ เจ็ดพันหนึ่งครั้งที่หนึ่ง เจ็ดพันหนึ่งครั้งที่สอง น้องรุจจะต้องค่อยๆเดินทยอยเอารูปไปให้ทางได้มั้ง เจ็ดพันหนึ่งครั้งที่ หืม
สาม
มีคนนับเลยเหรอ
อันนี้เขานับเองครับ
ครั้งที่สามค่ะ
เขาเร่ง
โอเครับเลยครับยินดีด้วย
ปรบมือดังด้วยครับ มีรูปด้วยใช่ไหมครับ
มีรูปด้วยอ่าละค่ะอ่าขึ้นมารับจากมือของน้องรุจนะคะเป็นภาพ
มีรูปด้วยครับ อ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมา
จะขึ้นมารับจากมือรุจอีกหมื่นหนึ่ง อะไรจะรีดไถขนาดนี้เอาเลยค่ะแฟนคลับของน้องบี้
ทำบุญครับทำบุญ
นะคะให้กับมูลนิธินะคะสำหรับการช่วยเหลือผู้นักแสดงอาวุโสนะคะ เอาเลยครับให้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับร่วมทำบุญกันครับ
ขอบคุณค่ะ แม้ตาหวานใส่นะ